ว่าเอ๊ะทำไมต้องมาอยู่พรรคนี้ สำคัญที่สุดก็คือรากฐาน จากนั้นเนี่ยมาอยู่ที่เราแล้วเราจะสร้างมันต่อไปยังไง ช่วงนี้ลงพื้นที่ทุกวันเลยครับตั้งแต่เช้า กลางวันเย็น บางทีตอนค่ำก็มีงานกำลังจะบอกว่าชีวิตของผมตั้งแต่ลาออกจากอธิการบดีพระจอมเกล้าลาดกระบังถึงแม้ว่าเริ่มต้นมาก็ไม่ได้สมหวังนะครับเพราะมุ่งมั่นตั้งใจจะเป็นผู้ว่ากทมเพราะเราจบทางด้านนี้นะครับ เราจบวิศวะโยธาทางด้านธรณีเทคนิคเราเรียนมาเราทำงานเป็นวุฒิวิศวกรเราทำเรื่องดินเรื่องน้ำ เรื่องสิ่งแวดล้อมอยากจะมาแก้ปัญหา เรื่องของน้ำท่วมเรื่องฝุ่นพิษเรื่องจราจร รวมทั้งเรื่องการใช้เทคโนโลยีมาทดแทนรัฐราชการ เหมือนเหมือนกับหลายๆที่ที่เรามีโอกาสเดินทางไป เราไปเรียนรู้มาผมเชื่อว่าหลายคนก็ไม่ได้เลือกผมนะครับแต่สายตานี่ก็สายตาที่ให้กำลังใจและผมเชื่อว่าวันหนึ่ง ก็อาจจะกลับมาเลือกผมเพราะเห็นความมุ่งมั่นเห็นความตั้งใจจริงของผม ที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับบ้านนี้เมืองนี้ ผมมีลูกเล็กนะครับ เจ้าอิชิบอยลูกชายคนเล็กก็ สี่ขวบครึ่งเองกำลังน่ารักเลย ผมเองมีเวลาเขาน้อยมาก แต่บอกเขาทุกวันว่าการที่พ่อเอออกมาทำอย่างนี้ก็เพราะเพื่อเขานะ เพราะว่าถ้าเกิดพ่อเออยู่ในวัยที่ยังพอมีแรง พอมีความรู้มีความสามารถมีความมุ่งมั่นถ้าเกิดพ่อเอไม่ทำอะไร ให้รุ่นอิชิบอยต่อไปรุ่นอิชิบอยก็อาจจะบ่นรุ่นพ่อเอนะว่าทำไมปล่อยให้ น้ำเนี่ย วันนี้มันท่วมจน แผ่นดินมันหายไปทำไมฝุ่นพิษมันมากจนรุ่นอิชิบอยเนี่ยอากาศหายใจไม่ได้เลย ทำไมปล่อยให้การศึกษามันเกิดความเหลื่อมล้ำขนาดนี้ และปล่อยเรื่องอื่นมาถึงรุ่นอิชิบอย ผมไม่รู้จะตอบคำถามลูกหรือหลานผมยังไงครับวันนี้ผมเลยต้องมาทำงานให้เต็มที่ ผมรู้นะว่าหลายๆคนสำหรับเรื่องการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนอาจจะเห็นภาพลบ หลายคนอาจถึงขั้นแบบรังเกียจเลย ผมเข้าใจแต่การเดินออกมาเพื่อจะเปลี่ยนแปลงประเทศเนี่ย แค่ก้าวเท้าออกมาแล้วก็โดนยับเลยถามว่ามันเจ็บไหมมันเจ็บนะมันเสียกำลังใจไหมมันก็มีนะ แต่ผมมองลูกผมอะ ผมมองอิชิบอย ทุกวันถึงแม้บางวันเขาหลับไปแล้วเนี่ย มันทำให้ผมมีกำลังใจนะเพราะถ้าเกิดผมไม่เดินออกมาเนี่ยในวัยที่ผมกำลังมีพลัง ผมว่า มันอาจจะช้าเกินไปอาจจะสายไป เอาละครับ การเมืองมันทำให้เราเปลี่ยนแปลงประเทศได้ แต่พอมาอยู่พรรคประชาธิปัตย์แล้ว หลายๆคนก็ตั้งคำถามนะ ว่าเอ๊ะทำไมต้องมาอยู่พรรคนี้ อยากจะบอกว่าผมเองเป็นวิศวกรโยธา ถ้ารู้ไหมครับว่าการจะสร้างอาคารสร้างสิ่งปลูกสร้างใดๆเนี่ยให้มันอยู่คงทนเนี่ยเริ่มต้นคืออะไรไหมครับ คือรากฐาน รากฐานสำคัญที่สุด ถ้าเกิดรากฐานดี เราจะก่อสร้างตึกกี่ชั้นก็ได้ร้อยชั้นก็ได้นะครับ หรือจะสร้างอาคารใหญ่แค่ไหน จะสร้างสะพานข้ามมหาสมุทร มันก็เป็นไปได้ ถ้าเกิดรากฐานแข็งแรง พรรคการเมืองก็เหมือนกันครับ ผมมองเห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์สำคัญที่สุดก็คือรากฐาน รากฐานของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยที่มั่นคงแข็งแรงคืออะไรไหมครับ หนึ่งก็คือตัวพรรคเอง สองก็คือหลักการ สามอุดมการณ์ สี่ก็คือความซื่อสัตย์สุจริต และห้าก็คือความเป็นประชาธิปไตยภายในพรรค เพราะว่ารากฐานนี้ยังคงอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์นะ จากนั้นเนี่ยมาอยู่ที่เราและเราจะสร้างมันต่อไปยังไง เมื่อรากฐานของพรรคดียังไงเนี่ยเรามาร่วมกันสร้างต่อจากรุ่นสู่รุ่นผมว่ามีความเป็นไปได้ วันหนึ่งนะครับอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ แต่รากฐานมันอยู่อะนะครับ เราก่อสร้างอะไรเพิ่มเติมมันก็พอเป็นไปได้ มันขึ้นอยู่กับว่าเรามีความตั้งใจจริงไหม ถ้าเกิดมีความตั้งใจจริง ต่อให้วันนี้มันอาจจะเหลือแค่ชั้นสองชั้น สักวันหนึ่งมันอาจจะกลับมาเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ หรือเป็นร้อยชั้น สองร้อยชั้น มันก็เป็นไปได้ มันอยู่ที่รากฐานนี่แหละครับ สิ่งที่ผมดีใจนะครับ ที่พรรคประชาธิปัตย์ไว้วางใจก็คือ ให้ผมเนี่ยมาเป็นประธานคณะทำงานนโยบายของกทม ซึ่งมันตรงเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วผมก็มุ่งมั่นอยากจะแก้ไขปัญหา ส่วนเรื่องหนึ่งก็เป็นลมหายใจของผม แล้วก็เป็น ดี เอ็น เอ ของพรรคประชาธิปัตย์อยู่แล้วก็คือเรื่องการศึกษา เพราะผมเชื่อเสมอนะครับว่ามรดกสำคัญของชนชาติใดชนชาติหนึ่งเนี่ยที่จะมอบให้ลูกหลานได้สองเรื่องครับ เรื่องแรกคือการศึกษาคุณภาพ เรื่องที่สองก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ดีที่ควรจะมอบจากรุ่นสู่รุ่น